สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูการปรับพื้นที่ไร่อ้อมกอดแห่งขุนเขาดวงดาวแห่งความรักวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ พามาดูพี่แมคโคร <laughs> พี่แมคโครนะคะ ขุดปรับพื้นที่ วันนี้พี่แมคโครก็จัดการเตรียมพื้นที่ปลูกบ้านนะคะ ที่ให้ดูนี้เบื้องหน้าก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการปลูกบ้านนะคะ ก็จะยกเป็นเนินสูงขึ้นไปนะคะ จากพื้นดิน คราวนี้ก็เราลองมาดูผลงานของวันที่ สิบเอ็ด กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าพี่แมคโครเนี่ยได้รังสรรค์อะไรให้บ้างนะคะ อันนี้ก็เราก็จะเป็นเพื่อนๆเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะคะ เผื่อว่าใครที่มีพื้นที่แบบดาวนะคะ ก็จะได้ดูตัวอย่างดาวเอาไว้นะคะ จะได้มีแนวทางในการคิดการตัดสินใจเพื่อจะเตรียมพื้นที่นะคะ ขุดปรับพื้นที่เพื่อจะทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสิบนาทีของวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ นี่ วันนี้พี่แมคโครได้ปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เรานะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังที่เนินหินที่เห็นอยู่เบื้องหน้า จะเป็นเนินหินที่มีอยู่แล้วในพื้นที่นะคะ ตอนแรกที่เรามาซื้อที่ผืนนี้เนี่ย เราเห็นเพียงป่ามันค่ะ ป่ามันเหมือนไร่ข้างๆนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ป่ามันเหมือนไร่ข้างๆนี้ แล้วก็พื้นที่ที่เราอยู่ เป็นพื้นที่ที่ส่วนใหญ่ปลูกยางพารากับมันสำปะหลังนะคะ คราวนี้เนี่ย แปลงนี้ก็เต็มไปด้วยมันสำปะหลังเช่นกันค่ะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ คราวนี้ที่ดาวให้ดูเนี่ย สังเกตว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นร่องรอยของมันสำปะหลังใช่ไหมคะ จริงๆ หรืออาจจะไม่คิดว่าตรงนี้เป็นแปลงที่ปลูกมันสำปะหลังมาก่อนนะคะ นี่ จริงๆแล้วก็ยังพอมีเศษซากมันสำปะหลังนะคะนั่นน่ะ เบื้องหน้า ยังมีต้นมันสำปะหลัง หัวมันสำปะหลังแบบนี้ค่ะ ให้เห็นประปรายอยู่ในพื้นที่นะคะ วันนี้เนี่ยพี่น้อยคนขุดแมคโครของเรานะคะ ก็จะเป็นทีมของอาจารย์บุญล้อมนะคะ เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของเรานี่แหละนะคะ นี่ได้จัดการตรงนี้ให้ ตรงนี้จะเป็นตัวของคันดินนะคะ เพื่อเอาไว้กั้นน้ำที่จะไหลบ่ามาจากเนินหินด้านบนนี้นะคะ ตอนแรกที่เราซื้อที่เนี่ยเขาบอกเราว่า เนินหินทั้งหมดมีอยู่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ หินปะปนอยู่ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ พอเรามาดูจริงๆแล้ว มันไม่ใช่หนึ่งไร่ค่ะ มันเป็น <laughs> เกือบห้าไร่ นะคะ ประมาณนั้นเลยทีเดียวเนี่ย เนินหินด้านบนนะคะ ที่มองเห็นไปนะคะ หลังทิวป่ากล้วยของดาวหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังเห็นความรกเรื้ออยู่บ้างนะคะ ตรงนี้เออเพิ่งจะรื้อป่า มายาลาบ มอป่าเนี่ยค่ะ สาบเสือ เพิ่งจะรื้อออกกันไปนะคะ คือสูงท่วมหัวเลยค่ะ รกมาก ตอนนี้คือเรารื้อจนแบบเห็นพื้นที่โล่งๆแล้วนี่ค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ตรงนี้พี่เขาก็ได้ทำคันดินกั้นเอาไว้ให้ แล้วก็ ขุดบ่อเล็กๆเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เอาไว้ชะลอน้ำฝนที่จะตกแล้วก็ขังอยู่ด้านบนนะคะ ลงมาแอ่งนั้น แล้วก็มาแอ่งนี้ นะคะ แล้วก็มานี่ คลองไส้ไก่ของเราค่ะ สังเกตว่าคลองไส้ไก่ของเราอาจจะมีความพิเศษจากที่อื่นอยู่บ้างนะคะ คือเขา ไม่กลม เขา มีหิน อยู่ทั่วไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะคลองไส้ไก่ดาวยาวไปถึง ด้านกอไผ่ริมนู้นด้านหลังที่ ด้านหลังที่จะเป็นบ่อใหญ่นะคะ ตรงนั้นก็คือพี่น้อยเนี่ยได้จัดการถมดินขึ้นมาไม่ต่ำกว่าสามเมตร นะคะ เพราะที่ตรงนั้นคือต่ำมาก แล้วก็น้ำจากที่ของเราเนี่ยไหลไปฝั่งเพื่อนบ้านตรงข้ามนู้นนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พี่น้อยก็ได้ทำคันดินไว้ให้ตลอดแนว นะคะ โซนด้านนี้เราคาดว่าเราจะปลูกทุเรียนค่ะ ทุเรียนทองผาภูมิขึ้นชื่ออยู่นะคะ คราวนี้เราไปดูว่าพี่น้อยทำอะไรให้เราบ้าง ด้านหน้าที่เห็นก็คือพี่เขาเตรียมพื้นที่ปลูกบ้านไว้นะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นแบบที่จอดรถ พื้นที่ที่เอาไว้ห้องน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เนินดินที่พี่เขาเตรียมไว้ให้ของวันนี้ ก็จะขุดหลุมเล็กๆไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาหินวางไว้ให้ด้วย เพื่อกันน้ำเซาะ เพื่อจะลงนี่ค่ะ หลุมขนมครกตรงนี้ ไปนู่น นะ นี่ไปดูด้านนี้ค่ะ นี่ นี่ก็จะมีคลองไส้ไก่เล็กๆ อยู่รายรอบเลยค่ะ ตรงนี้เราสามารถปลูกพืชผักได้นะคะ หรือว่าดอกไม้ก็ได้นะ ตรงนี้พี่เขาได้ถมดินไว้ให้ด้วยนะคะ ก็สามารถปลูกทุเรียนหรือว่า ปลูกพืชผักอะไรก็ได้นะคะนี่ มีหินขนาบซ้ายขวาเลย ดูเป็นวิวที่สวยอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้พี่เขาเพิ่งจะมาขุดไว้ให้ของวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เติมคันดินไว้ให้ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ สะดุดก้อนหินเล็กน้อย <laughs> อันนี้คือหินในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ป่าสงวนที่ไหน นะคะ ถ้ามีป่าเป็นของตัวเองด้วย <laughs> นะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูไม้แดง ไม้แดงเราต้นใหญ่มาก นี่นะคะ ไม้แดงค่ะ ที่มีมากับที่นะคะ ที่เราซื้อมาแล้วก็มีต้นมะเดื่อด้วยค่ะ ต้นนี้คือต้นมะเดื่อ นะคะ พาไปชมที่อื่นต่อ นะ นี่คันดินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ก็เป็นคันดินตลอดแนวนะคะ ที่พี่เขาเพิ่งทำให้ดาววันนี้นะ นี่ นี่คือคลองไส้ไก่ค่ะ ล้อมรอบที่ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่เช่นเดียวกัน นะคะ นี่แนวคันดิน ตรงนั้นจะสังเกตว่าเป็นหิน นะ ว้าว เราลุ้นว่าเราจะไม่ตกคลองไส้ไก่เราเอง <laughs> ตรงนี้ค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นหลุมขนมครกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่ามีความรกๆอยู่บ้างนะคะ พอดีว่าถางหญ้ากันไปวันนี้ถางป่า ก็ยังไม่ได้เอาฝังกลบนะคะ นี่นี่พี่เขาก็เพิ่งทำให้วันนี้ ทำคันดินล้อมรอบ ถ้าน้ำ ไหลมาบ่ามาทางนี้ ก็จะมาลงตรงนี้ แล้วก็จะมาลงคลองไส้ไก่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อุ๊ย นี่นะคะ ด้านนี้ นี่คือคลองไส้ไก่ที่ อยู่ตรง เนินหินตรงนี้เองนะคะ นี่ด้วย ข้างบนนู้นพี่เขาก็ขึ้นไปขุดไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำสามารถลงตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่ที่กอกล้วยเราตรงนี้ค่ะ กล้วยสามารถได้รับน้ำจากเนินหินเราด้วย แล้วก็ เนินดินตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยเก็บ กักน้ำเอาไว้ก่อนที่จะซึมลงคลองไส้ไก่ นะคะ ตรงนี้ มาดูเวิ้งนี้ค่ะ นี่เวิ้งนี้ นี่ ว้าว อึฟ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  คลองไส้ไก่ตรงนี้ก็ลึกประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่หนึ่งเมตรทั้งหมดนะคะ นี่ ด้านนี้ค่ะ สลับมาให้ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นจุดรับน้ำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีเนินดินขนาดใหญ่ก่อนที่จะไหลลงสู่คลองไส้ไก่นะคะ ไปดูต่อ อุ๊ นี่ค่ะ เนินดินเช่นเดียวกันนะคะ รับเนินหิน จะบอกว่าตอนแรกเราซื้อ ที่แปลงนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่ไร่ละหนึ่งแสนกว่าบาท นะคะ เกือบเกือบแสนสองนะคะ ไม่ถึงแสนสองดีนะ นี่ค่ะ แล้วก็เราเห็นตัวของหินเวิ้งนี้เลยค่ะเนี่ยเวิ้งด้านหน้าเนี่ยค่ะ เราเห็นจากนู่นตรงถนนเส้นนู้นนะคะ เพราะเราไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เลย มันรกมาก ป่ามันท่วมหัวค่ะ พร้อมกับหญ้าที่แบบท่วมหัวเลยนะคะ สูงมาก จึงมองไม่เห็นก้อนหิน มองเห็นแค่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ที่มันโผล่พ้นหญ้าขึ้นมา เราก็เลยถาม เอ่อ คนที่เขาเป็นนายหน้าว่า เขาขายเท่าไหร่ แล้วก็มีหินเนี่ยปะปนอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกเราว่ามีอยู่ประมาณหนึ่งไร่ครึ่ง <laughs> เพื่อนๆดูหนึ่งไร่ครึ่งนะคะ หินหนึ่งไร่ครึ่ง <laughs> Amazing มาก อันนี้คือด้านหน้านะคะ แต่ด้านหลังอีกเพียบนะคะ คราวนี้เราก็เลยแปลงวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เก็บเงินได้หนึ่งก้อน ขุดโคกหนองนาเลยจ้านะคะ ปรับพื้นที่รายรอบ เนี่ยค่ะ คราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่า จากพื้นที่นะคะ ที่ดูแบบไม่มีค่า ไม่มีราคา รกนะ คนก็ไม่ค่อยอยากจะกล้าผ่านไปผ่านมา เพราะว่ากลัวโจรขโมยนะคะ เนี่ย ก็กลายเป็นพื้นที่ที่มีราคาค่ะ แถมมีเนินหินส่วนตัวด้วยนะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะต้องเสียเงินซื้อหินพวกนี้ เพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่ามันจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคนคิดว่า อืม สิบสองไร่ ถ้ามีหินเต็มพื้นที่สักขนาดนี้ แล้วจะเหลือพื้นที่ปลูกต้นไม้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เราจะสร้างประโยชน์จากเนินหินตรงนี้แทนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อ ตรงนี้ นี่เวิ้งนี้พี่เขาก็มาทำให้นะคะวันนี้ นี่เป็นจุดที่น้ำไหลหมดเลยนะคะ พาพี่เขามาเดินดูว่าพื้นที่ของเราเป็นแบบนี้นะ เนินหินต่างๆ ก็จะเป็นช่องน้ำไหลในแต่ละที่แต่ละที่นะคะเนี่ย อุ๊ย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เต็มเลย ตึ๊บตึ๊บ นี่นะคะ อืม เห็นก้อนเบลเลอร์ นี่ นี่ก็คือจุดรับน้ำเช่นเดียวกัน นี่คือผลงานของวันนี้ค่ะ รวมทั้งเนินที่เอาไว้สร้างบ้านอันนี้ด้วย <laughs> จะจะแบบว่าเป็นอะไรที่ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ คือกระโดดข้ามคลอง นี่ ลึกมากบ่อเนี้ย จริงๆเขาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาลึกเพราะว่าคันดิน เอาคันดินกั้น กลัว เรากลัวตก นี่ค่ะ โอ้ พี่น้อยน่ารักมากเลยนะคะนี่ พี่น้อย ผู้ที่ขับรถแมคโครนะคะ นี่ค่ะ ผลงานรังสรรค์โดยพี่น้อยทีมงานอาจารย์บุญล้อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่า ถ้าเราจะทำโคกหนองนาเนี่ย แล้วเราจ้างแมคโครที่ เป็นแมคโครที่ผ่านการอบรมโคกหนองนามาเหมือนเรานะคะ ผ่านการได้เข้าร่วมกับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติเหมือนเรา เขาจะเข้าใจเราค่ะ คืออันนี้นะคะ พี่เขาขุดไปเจอหิน เจอตอไม้ เจออะไรนะคะ เขาก็ไม่งี่เง่านะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราบอกเขาว่าเราต้องการคลองไส้ไก่ล้อมรอบที่ใช่ไหมคะ มีบ่อตรงนี้ มีบ่อตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราออกแบบมาก่อนล่วงหน้าแล้ว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่เราได้นะคะ คือเกินความคาดฝันของเราไปเยอะมากนะคะ เนี่ย พี่เขาทำให้สวยกว่าที่เราออกแบบไว้เยอะมากเลยค่ะ นี่ เราจะพามาดู คือที่ตรงข้ามนะคะ กับของดาวเนี่ย เป็นเจ้าของเดียวกันเลย ตอนแรกเขาก็ขายราคาไม่ต่างจากที่ที่เราขุดนี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้เหรอคะ เขาขายราคาขึ้นเอาขึ้นเอา เพราะว่าแปลงของดาวเนี่ย ได้มาขุดเป็นโคกหนองนาโมเดลนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันสวยแล้ว ว้าว อันนี้เราสามารถแบบปลูกหญ้าได้เลยนะเนี่ย พี่น้อยปรับให้ จริงไหมล่ะ <laughs> มีทางรถขึ้นด้วยอ่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ให้เราไปจอดรถข้างบนเลยใช่ป่ะ สวยดีนะ ชอบชอบชอบ ขอบคุณค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยนะคะ พี่เขาทำให้แบบว่าใหญ่อลังการมาก ตรงนี้ สังเกตว่าเป็นเนินที่แบบว่าเอาไว้ปลูกบ้านนะคะ สวยมาก ตรงนี้เดี๋ยวเราปูหญ้าได้เลย เอาไว้ค่อยเก็บเงินมาทำเรื่อยๆ นะคะ ด้านนี้ นี่ ด้านนี้เรากะว่าเราจะปลูกทุเรียนค่ะ นี่ตลาดแมว นะ ทุเรียนทั้งเวิร์งตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทั้งผืนนะคะ ก็กะว่า เดี๋ยวจะปลูกทุเรียนสักส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็เอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะ นี่ วันนี้ก็พามาดู วิวพระอาทิตย์ กำลังจะตกดิน นะคะ กับนี่เนินบ่อบัวเอียงๆของดาวนี่ เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ